สวัสดีค่ะ อะไรนะคะ
สวัส ไม่ใช่เดี๋ยวเขาพูดกัน
เอาไม่ใช่เหรอ อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชินจังนะคะ
เต้ยนะครับ
วันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะ จะพามารีวิวจุดอำนวยความสะดวกที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ
ว่ามีอะไรบ้างเราไปรู้ลึกเจาะลึกกันดีกว่าว่ามีอะไรให้น่าสนใจในการที่เรามาใช้บริการแล้วเกิดประโยชน์กับเราได้บ้างครับ Okay.
ใช่ ใช่อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหมเต้ย
ไป
ไป
ตามทุกประตูนะครับจะมีจุดบริการอย่างเช่นตู้ขนมน้ำให้เรากดกินได้ก่อนเดินทางได้นะครับผมนะ
เดี๋ยวกดจริงให้ดูเลย อ่า เอาไปเพราะหิวน้ำมาดีเลยอ่ะเสียบเข้าไปจังอยากกินน้ำอันนี้
คืออะไรอ่ะ
กดเข้าไป น้ำชา
อ๋อแล้วมันก็จะแบบนี้เลย
ตุ้งอ่าสะดวกสบายมากทอนตังค์ให้ด้วย ถ้าไม่ทอนนี่ร้องไห้
<laughs>
<laughs> ได้แล้วค่ะ อร่อยค่ะ
และมีตู้ เอ ที เอ็ม ตามจุดบริการนะครับสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการใช้เงินสดนะฮะจะมีจุดตู้ เอ ที เอ็ม อย่างนี้ตามประตูแต่แต่ละประตูนะครับผมนะเราไปดูอะไรกันต่อดีกว่าไป
โอ้โห อะไรอะเต้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันล็อกเกอร์ไงจางล็อกเกอร์
ล็อกเกอร์เหรอ
จะได้ไม่ต้องหาย
โอ้ยล็อกเกอร์แบบสีเด่นมาก สีสวยมาก แล้วมันต้องฝากของยังไงอะเต้ย
เดี๋ยวเราไปดูวิธีดีกว่า
อ่ะโอเคไป
ตรงนั้นตรงนั้น ตู้นี้นะครับคือตู้ล็อกเกอร์นะครับที่จะฝากของมีเป็นชั่วโมงกับรายวันนะครับสามารถมาจองได้ที่นี่
ก็จะมีห้องสวดมนต์หรือห้องละหมาดนะคะ ซึ่งจะแบ่งแยกเป็น
ใช่
ชายและหญิงนะคะ อ่า
แล้วเราไปดูห้องต่อไปกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ไปดูห้องต่อไปกัน อ่า ใครนะคะร้อนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน
ของแห้งเล็กน้อยกินไม่ได้ นอนไม่หลับกระสับกระส่ายอาหารไม่ย่อยนะคะ
มาปฐมพยาบาลที่ห้องปฐมพยาบาลได้เลยนะคะ คือจุดนี้นะคะจะมีพี่ๆพยาบาลนะคะ รอ standby อยู่ค่ะ
ถ้าใครทำของหายนะครับหรือพบเจอของที่มันไม่ใช่ของเรานะครับทางการรถไฟแห่งประเทศไทยมีห้องนี้ครับห้องจัดเก็บสิ่งของสูญหายนะครับสามารถไปติดต่อได้ที่ห้องนี้ได้เลยนะครับมีวีลแชร์ให้บริการนะครับอยู่ที่ประตูสิบนะครับและจุดประตูสิบยังมีรถเมล์ให้บริการด้วยนะครับเป็นไงบ้างจริงจัง
โอ้ย
สถานที่ที่นี่
เยอะมาก จุดอำนวยความสะดวกเยอะมาก
ห้องน้ำนี่คือแบบเดินไปมุมไหนก็คือเจอดีและดีมากกว้างมาก
ห้องน้ำคือ กว้างมากดีมากโอ้โหของกินคือเยอะมาก อิ่มมาก
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่จะมาใช้บริการกันนะครับวันนี้พวกเต้ยกับชินจังขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ